เป็นไงดูหรูหราดูแพง ดูทำยากทั้งๆที่จริงๆแล้วทำง่ายมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เวลาเข้าเดือนธันวาเนี่ยเราก็จะนึกถึงเทศกาลแบบเฉลิมฉลองวันปีใหม่หรืออะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้นะคะพลอยก็เลยจะมาทำช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นเล็กๆที่หอมๆฟินๆนะคะ เหมาะจะเป็นของฝากนะคะ ที่สำคัญคืออร่อยมากด้วย ทิวลิปคอมพาวด์เนี่ยใช้งานง่ายนะคะ จะใส่ในไมโครเวฟให้ละลายก็ได้ หรือจะนำมาตุ๋นก็ละลายได้ง่ายเช่นกันค่ะ และยังสามารถนำมาทำได้หลายเมนูด้วยนะคะ อย่างวันนี้นะคะพลอยก็จะนำมาทำเมนูช็อกโกแลต coconut praline ค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป พอสีได้นะคะ เราก็จะใส่ถั่วอบนะคะ แล้วก็มะพร้าวคั่วลงไปเลย อันนี้ต้องรีบนะคะ ตอนขั้นตอนนี้ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ พอเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเทใส่ถาดที่เรารองซิลิโคนไว้นะคะ เพื่อให้เขาแข็งตัว คราวนี้นะคะ เราก็จะรอให้ตัวถั่วคาราเมลของเราเนี่ยแข็งตัวนะคะ หลังจากนะคะที่ตัวถั่วคาราเมลเรานะคะ เย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหักแล้วใส่เครื่องปั่นค่ะ เราก็จะใส่เครื่องปั่นนะไม่ใช่ <laughs> พอแหลกนะคะก็จะแหลกประมาณนี้นี่หลังจากนั้นนะคะเราต้องการให้เขาเนี่ยเหลวเลยนะคะ เป็นเหมือนเพจหรือว่าแบบอีกนิดนึงคือจะกลายเป็นแบบ peanut butter แล้ว เราก็จะปั่นแบบนี้ต่อประมาณ 5-7 นาที อันนี้นะคะคือตัว praline ที่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะตุ๋นช็อกโกแลตนะคะ เพื่อที่จะผสมกับ praline แล้วก็จะทำให้เขาเซ็ตตัวค่ะ มาถึงการทำตัวช็อกโกแลตกันบ้างนะคะ ซึ่งพลอยจะใช้นี่เลย Tulip Intense Dark Compound Chocolate Coin ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรสชาติใหม่นะคะ เพิ่มความเข้มข้นของช็อกโกแลตค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบหวานน้อยนะคะ หรืออยากเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติช็อกโกแลตในเมนูขนมหวานค่ะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะนำมาตุ๋นในหม้อนะคะ ซึ่งการตุ๋นในหม้อเนี่ยจะไม่ทำให้รสชาติของช็อกโกแลตเสียค่ะ ถ้าพูดถึงช็อกโกแลตนะคะ ที่นำมาทำเบเกอรี่ให้อร่อยแล้วเนี่ยก็คงมองข้ามทิวลิปไปไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เพราะเป็นแบรนด์นะคะที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และเป็นที่ไว้ใจสำหรับคนในวงการเบเกอรี่เป็นอย่างดี และวันนี้พลอยก็จะมานำเสนอและลองใช้สินค้าใหม่จากทิวลิปค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทิวลิปคอมพาวด์ช็อกโกแลต coin แบบเหรียญเขามาในรูปแบบโฉมใหม่ค่ะ 1 กิโล ในรูปแบบถุงซิปใช้งานง่าย สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีตุ๋นช็อกโกแลตนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ เกือบเกือบครึ่งหม้อนะคะ แล้วก็อันนี้คือชามที่เราใช้ตุ๋นก็จะครอบไว้ด้านบน ปล่อยให้ไอ้น้ำนะคะทำให้ตัวเนี้ยร้อน อันนี้คือตัวช็อกโกแลตที่พลอยจะใส่ผสมไปกับตัว praline นะคะ ก็พอละลายนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะเทลงไปใน Praline เลย จากนั้นนะคะเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะอัดใส่ไปในพิมพ์ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวไส้ Praline ตัวนี้นะคะ ใส่ไปในช่องฟรีซค่ะ เก็บไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ให้เขาแข็งเลย หลังจากนั้นเราจะออกมาหั่นกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตัวไส้ของเราก็แข็งเรียบร้อยนะคะ เราจะออกมาตัดค่ะ เทคนิคนะคะคือเราจะหั่นแล้วเราจะแช่ช่องฟรีซอีก1ครั้งนะคะ ระหว่างที่เรา temper ช็อกโกแลตเนี่ย ตัวนี้จะได้แข็งพอดี ระหว่างที่ตัวไส้ Praline นะคะ อยู่ในช่องฟรีซนะคะ เราก็จะมาตุ๋นตัวช็อกโกแลตรอนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เย็นลงแล้วก็พร้อมที่จะนำมาเคลือบค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นตัว Intense Dark ก่อนค่ะ เราก็ตุ๋นให้ละลายเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องระวัง เพราะว่าก่อนที่จะนำมาใช้เนี่ย เราจะต้องทำให้อุณหภูมิเขาเย็นลงก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราชุบตัวไส้ลงไปข้างในเนี่ย ไส้ของเราที่เราอุตส่าห์แช่เย็นไว้เนี่ย ก็จะละลายค่ะ ตอนนี้ตัวช็อกโกแลตของเราเนี่ยก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ เพื่อที่พร้อมที่จะเคลือบ ต่อมาเราจะมาทำตัว white choc กันเลยนะคะ ตอนนี้ white choc ของเราก็ใช้ได้แล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเย็นลง ตอนนี้นะคะช็อกโกแลต coating ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวไส้มาเคลือบเลย เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะในการช่วย ต่อมานะคะเราจะมาทำตัวสีขาวกันบ้างค่ะ วิธีทำก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดลงจานกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงดูหรูหราดูแพง ดูทำยาก ทั้งๆที่จริงๆแล้วทำง่ายมาก ดูมันมีไส้ข้างใน รสชาติของตัวข้างในนะคะ ที่เป็นถั่ว Praline คาราเมลนะคะ คือมันแบบหอมหวานมันกรุบกรอบมากๆ ส่วนตัว coating นะคะ ช็อกโกแลตเนี่ยเขาเคลือบได้แบบดีมากเลยเกาะกับตัวไส้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถคงรูปของตัวข้างในไว้ได้อย่างดีเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ มันดูเหมือนจะทำยากเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทำง่าย วัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แถมออกมาเนี่ยดูดีเป็นของขวัญของฝากก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะพลอยแล้วก็ Sino Cooking Club นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ Sino Cooking Club ทำได้ อร่อยแน่นอน